สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลชุดพิเศษที่คัดสรรมาเพื่อผู้ฟังของเราโดยเฉพาะนะครับ ผมว่าคนใช้รถหลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ดีนะ คือไอ้ช่วงเวลาที่ประกันรถยนต์ใกล้จะหมดอายุนี่แหละครับ ใจหนึ่งก็ยังโอเคกับบริษัทประกันเจ้าเดิมนะ เคลมก็ง่ายดี อู่ซ่อมก็เยอะ แต่ปัญหามันดันไม่ได้อยู่ที่บริษัทอะสิครับ มันอยู่ที่ตัวแทนหรือนายหน้าที่ที่ดูแลเรานี่แหละ บางทีก็ติดต่อยากเหลือเกิน บางทีบริการก็ไม่ค่อยดี หรือที่แย่ไปกว่านั้นเลย คือเลิกทำอาชีพนี้ไปแล้ว
อ๋อ กลายเป็นกรมธรรม์กำพร้าไปเลย ไม่มีคนคอยให้คำปรึกษาเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน
ใช่เลยครับ แล้วพอเจอแบบนี้ทางออกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเลยก็คือ ย้ายค่าย เปลี่ยนบริษัทประกันไปเลย ซึ่งข้อมูลที่เราได้ศึกษามาอย่างละเอียดจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างพีเมนนายหน้าประกันภัย กลับชี้ให้เห็นภาพที่ต่างออกไปเลยครับ ว่าการตัดสินใจย้ายบริษัทแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการตัดสินใจที่น่าเสียดายมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียเงินก้อนโตไปแบบไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เรียกว่าการโอนโค้ดครับ ซึ่งพี่เม่นบอกว่ามันเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่เลย
ถูกต้องเลยค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันให้ถึงแก่นเลย ว่าการโอนโค้ดจริง ๆ แล้วคืออะไรทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ แล้วมันส่งผลดีต่อผู้เอาประกันภัยอย่างเราๆได้ยังไงบ้าง คือเป้าหมายสำคัญวันนี้เลยนะคะ คือการทำให้เราทุกคนเข้าใจสิทธิ์ที่เรามีในฐานะผู้บริโภค ว่าเราสามารถเลือกคนดูแลกรมธรรม์ของเราได้ และมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าการย้ายบริษัท ซึ่งจะช่วยให้เรารักษาผลประโยชน์ไว้ได้ครบทุกเม็ดเลย ทั้งเรื่องราคาและบริการที่เราควรจะได้รับค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยดีกว่า คำว่าการโอนโค้ดที่ฟังดูอาจจะเทคนิคนิดๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ได้เลยค่ะ จริง ๆ หลักการมันง่ายมากเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เราซื้อประกันรถยนต์หนึ่งฉบับเนี่ย ในระบบของบริษัทประกัน กรมธรรม์ของเราจะถูกผูกไว้กับรหัสตัวแทนหรือโค้ดของคนที่เป็นผู้ดูแลเสมอ
อ๋อครับ
เปรียบเทียบง่ายที่สุดเลยก็เหมือนป้ายชื่อที่ติดอยู่กับกรมธรรม์ของเรา บอกว่าใครคือคนรับผิดชอบในการให้คำปรึกษาและบริการเรา
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วครับ เหมือนมีชื่อผู้จัดการส่วนตัวของเราแปะอยู่
ใช่ค่ะแบบนั้นเลย ดังนั้นการโอนโค้ดก็คือกระบวนการที่เราแจ้งไปที่บริษัทประกันอย่างเป็นทางการว่า ฉันยังชอบผลิตภัณฑ์ของคุณนะ ยังอยากเป็นลูกค้าต่อไป แต่ไม่พอใจบริการของคนดูแลคนปัจจุบัน แล้วก็ขอใช้สิทธิ์เปลี่ยนป้ายชื่อนี้ไปเป็นของตัวแทนหรือนายหน้าคนใหม่ที่ฉันเลือกเอง
เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนผู้ให้บริการ แต่ผลิตภัณฑ์ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ
ตัวคนดูแลออกจากกัน ซึ่งเออ เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือทำไมเรื่องพื้นฐานแบบนี้ถึงไม่ค่อยมีคนรู้กันในวงกว้างล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การโอนโค้ดไม่ใช่เรื่องใหม่ หรือสิทธิพิเศษอะไรเลยนะ แต่มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้เอาประกันภัย ตามหลักการดูแลผู้บริโภคเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกหยิบขึ้นมาพูดบ่อยนัก เพราะมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของตัวแทนโดยตรง
อ๋อครับ
แต่หลักการที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ ในฐานะผู้บริโภค เรามีอำนาจเต็มในการเลือก ไม่ใช่แค่เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด แต่ยังรวมถึงการเลือกคนที่จะมาให้บริการและให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดกับเราด้วย ซึ่งเป็นมิติที่สำคัญมาก แต่กลับถูกมองข้ามไปบ่อยๆ ค่ะ
พอฟังเรื่องผลประโยชน์แล้วยิ่งน่าสนใจเลยครับ ในเมื่อมันเป็นสิทธิ์ของเรา และผลตอบแทนของการใช้สิทธิ์นี้ มันคืออะไร ตรงนี้แหละครับ ที่ผมว่าหลายคนอยากรู้ว่าทำไมถึงเปรียบเทียบว่าเป็นขุมทรัพย์ มันคุ้มค่าขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คุ้มค่ามากค่ะ และมันจับต้องได้เป็นตัวเงินเลย ประโยชน์ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ การที่เราจะยังคงได้รับเบี้ยอัตราต่ออายุ หรือ renewal rate ค่ะ
อัตราต่ออายุมันต่างจากเบี้ยปกติยังไงครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ โดยธรรมชาติของธุรกิจประกันเนี่ย บริษัทมักจะเสนอเบี้ยในปีต่ออายุให้กับลูกค้าเก่าในราคาที่พิเศษกว่าลูกค้าใหม่เสมอ
อ๋อ เป็นกลยุทธ์รักษาลูกค้า
ใช่ค่ะ ทีนี้ลองคิดตามนะคะ ถ้าเราไม่พอใจตัวแทนเดิม แล้วตัดสินใจย้ายบริษัทประกันทันที สถานะของเราในบริษัทใหม่คืออะไรคะ
ก็เป็นลูกค้าใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องจ่ายเบี้ยสำหรับงานใหม่ ที่ส่วนใหญ่มักจะแพงกว่า การโอนโค้ดจึงเป็นการรักษาสถานะลูกค้าเดิมของเราเอาไว้ทำให้เรายังคงได้รับส่วนลดความภักดีที่ควรจะเป็นของเราต่อไป
ขอนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าผมขับรถรุ่นยอดนิยม ไม่เคยมีเคลมเลย เพราะจะต่ออายุกับคนเดิม เขาเสนอเบี้ยมา หมื่นแปดพัน บาท แต่ผมรู้สึกว่าบริการไม่ดีเลย ถ้าผมย้ายไปบริษัทอื่น ผมก็อาจจะต้องจ่ายเบี้ยเริ่มต้นที่ หมื่นแปดพัน หรืออาจจะแพงกว่านั้นอีก
ใช่เลยค่ะ แต่อย่างนี้ถ้าแผนที่จะย้ายบริษัท คุณทำเรื่องโอนโค้ดไปให้นายหน้ามืออาชีพคนใหม่ดูแล นายหน้าคนใหม่จะสามารถดึงข้อมูลของคุณในฐานะลูกค้าเก่าประวัติดีของบริษัทเดิมออกมาได้ แล้วทำเรื่องต่ออายุให้ในอัตราต่ออายุ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทก็ได้
โห
ส่วนต่าง สามพันห้าร้อย บาทนี่แหละค่ะ คือเงินที่เกือบจะเสียไปฟรีๆ เพียงเพราะเราไม่รู้ว่ามีทางเลือกนี้ นี่คือความหมายที่แท้จริงของขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ที่เราพูดถึงกัน
โอ้โห เห็นภาพชัดมากครับ ส่วนต่าง สามพันห้าร้อย บาทนี่ค่าน้ำมันได้หลายถังเลยนะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเบี้ยต่ออายุอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเรื่องอื่นอีก
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับประโยชน์ข้อที่ สอง เลย คือการรักษาส่วนลดประวัติดีหรือ no claim bonus เอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง
อ๋อ เอ็น ซี บี
ค่ะ ส่วนลดนี้เป็นมาตรฐานตามเกณฑ์ของคอพพอยู่แล้ว ถ้าเราขับรถดีไม่เคยเคลมเลย ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นทุกปี สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การโอนโค้ดในบริษัทเดิมทำให้ประวัติส่วนนี้ของเราถูกส่งต่อไปอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปลุ้นว่าบริษัทใหม่จะนับต่อให้ไหม หรือต้องขอเอกสารยุ่งยาก
และประโยชน์ข้อสุดท้าย ที่อาจจะวัดเป็นตัวเงินยากหน่อย แต่สำคัญมากเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือจริง
สำคัญที่สุดในระยะยาวเลยค่ะ นั่นคือการได้รับบริการที่ดีขึ้นจากนายหน้ามืออาชีพ ต้องยอมรับความจริงว่า เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริง ๆ ความรู้สึกตอนนั้นมันทั้งตกใจ ทั้งสับสน การมีคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจริง ๆ คอยอยู่ข้างๆ ให้คำแนะนำที่ถูกต้องว่าควรทำอะไรก่อนหลัง มันคือการซื้อความสบายใจและความอุ่นใจ ซึ่งประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
จริงเลยครับ ผมนึกถึงตอนซื้อโทรศัพท์เลย เราชอบเครือข่ายนี้นะ สัญญาณดี โปรก็โอเค แต่พนักงานที่สาขาใกล้บ้านบริการไม่ดีเลย ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ใจก็อยากจะย้ายค่าย แต่ก็เสียดายสิทธิพิเศษลูกค้าเก่า มันคือความรู้สึกเดียวกันเป๊ะๆเลย
ใช่เลยค่ะ
การโอนโค้ดก็เหมือนกับการที่เรายังใช้เครือข่ายเดิม แต่ไปเข้าศูนย์บริการสาขาอื่น ที่พนักงานเก่งกว่า เต็มใจให้บริการมากกว่า
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ มันคือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดทั้งผลิตภัณฑ์และบริการ โดยไม่ต้องยอมเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไป
และสถานการณ์แบบไหนล่ะครับ ที่มันแบบสุกงอมพอที่เราควรจะลุกขึ้นมาพิจารณาเรื่องการโอนโค้ดอย่างจริงจัง อะไรคือสัญญาณเตือนหรือ red flag ที่บอกว่าถึงเวลาแล้วครับ
มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนอยู่ สี่ถึงห้า ข้อเลยค่ะ ซึ่งล้วนเป็นสถานการณ์ที่คนใช้รถจำนวนมากน่าจะเคยเจอมากับตัวเอง
ข้อแรกสุดน่าจะเป็นปัญหาคลาสสิกเลยคือ ติดต่อตัวแทนคนเดิมไม่ได้ โทรไปสายไม่ว่างไลน์ไปเป็นวันก็ไม่อ่าน หรือที่หนักสุดคือได้รับคำตอบว่า อ๋อ เขาเลิกทำไปแล้ว อันนี้คือสถานการณ์กรมธรรม์กำพร้าที่เราพูดถึงตอนต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และมันเป็นความเสี่ยงมหาศาล เพราะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุตอนตีสอง คุณจะไม่มีที่ปรึกษาคนแรกให้โทรหาเลย
สัญญาณเตือนข้อที่ สอง คือ บริการหลังการขายไม่ดี หรือแทบไม่มีเลย ตอนจะขายนี่พูดจาดีมาก แต่พอจ่ายเงินไปแล้ว หายเงียบ พอเกิดเหตุโทรไปปรึกษา ก็ให้ข้อมูลแบบผิดผิดถูกถูกๆ หรือโยนให้เราไปคุยกับบริษัทเอง แบบนี้ก็เข้าข่าย
เข้าข่ายชัดเจนค่ะ เพราะหน้าที่ของคนดูแลคือการอำนวยความสะดวก และเป็นที่ปรึกษา ไม่ใช่แค่คนรับส่งเอกสาร สัญญาณข้อที่ สาม ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินโดยตรง ก็คือเบี้ยต่ออายุที่ได้รับแพงขึ้นอย่างผิดปกติ โดยไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ทั้งๆที่ปีที่ผ่านมา เราก็ไม่ได้มีเคลมอะไรเลย
อืม
แบบนี้เป็นสัญญาณว่าอาจมีบางอย่างไม่ถูกต้องแล้ว
และข้อสุดท้ายนี่น่าสนใจมากครับ คือเจอตัวแทนหรือนายหน้าคนใหม่ที่น่าเชื่อถือและอยากให้มาดูแลแทน เดี๋ยวสิครับ ผมเพิ่งนึกออก ถ้างั้นมันก็หมายความว่า แม้เราจะไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะไรกับคนเก่า แต่แค่ไปเจอคนใหม่ที่ดูโปรไฟล์แล้วน่าจะเก่งกว่า เราก็ย้ายได้เลยเหรอครับ แค่เพราะว่าเราอยากได้บริการที่ดีกว่า
ถูกต้องค่ะ และนี่คือหัวใจของการใช้สิทธิผู้บริโภคเลย เราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดปัญหาขึ้นก่อน เราสามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองได้เสมอ ถ้าเรารู้สึกว่านายหน้าคนใหม่ มีความเป็นมืออาชีพกว่า ให้คำปรึกษาเชิงลึกได้มากกว่า เราก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกให้เขามาเป็นผู้ดูแลคนใหม่ของเราค่ะ
อ๋อ
สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่แก่นเดียวกัน คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้ดูแลได้สิ้นสุดลงแล้ว หรือมีทางเลือกที่ดีกว่าปรากฏขึ้น การโอนโค้ดคือเครื่องมือที่เข้ามาจัดการปัญหานี้ได้อย่างตรงจุด โดยที่ไม่ไปกระทบความคุ้มครองหลักที่เรายังพอใจจากบริษัทประกันเลยค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์และสมเหตุสมผลมากจริง ๆ ครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ กระบวนการมันยุ่งยากซับซ้อนไหม หลายคนพอได้ยินคำว่าทำเรื่องหรือเดินเอกสาร ก็อาจจะเริ่มถอดใจแล้ว
ตรงนี้เป็นข่าวดีค่ะ เพราะกระบวนการง่ายกว่าที่คิดไว้มาก ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่หลายคนกังวลเลย เอกสารหลักๆ ที่ต้องใช้มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น และนายหน้าคนใหม่ที่เราเลือกจะเข้ามาช่วยจัดการให้ทั้งหมดค่ะ
ใช้เอกสารอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยคือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของรถ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง แล้วก็อาจจะเขียนกำกับสั้นๆ ว่า ประสงค์จะแต่งตั้งให้นายหน้าคนใหม่เป็นผู้ดูแลกรมธรรม์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
และ สอง คือแบบฟอร์มขอโอนย้ายผู้ดูแล ซึ่งแต่ละบริษัทก็อาจจะมีฟอร์มของตัวเอง แต่นายหน้าคนใหม่จะจัดเตรียมมาให้เราเซ็นทั้งหมดค่ะ
ฟังดูไม่ยุ่งยากจริง ๆ ด้วย แต่ผมเห็นมีส่วนที่เน้นย้ำไว้เป็นพิเศษ เป็นคำเตือนที่สำคัญที่สุด ซึ่งผมคิดว่าเราต้องขยี้ตรงนี้ให้ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่คนพลาดกันเยอะที่สุด และเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมาก คำเตือนนั้นก็คือ อย่ารอจนถึงนาทีสุดท้าย
ทำไมถึงห้ามรอจนนาทีสุดท้ายครับ มันมีกรอบเวลาที่จำกัดอยู่เหรอ
มีค่ะ และสำคัญมากด้วย เราควรเริ่มทำเรื่องโอนโค้ดล่วงหน้า อย่างน้อยประมาณ สามสิบ วันก่อนที่กรมธรรม์เดิมจะหมดอายุ
สามสิบ วัน
ค่ะ ที่ต้องเผื่อเวลาไว้ขนาดนี้ก็เพราะว่าบริษัทประกันส่วนใหญ่จะมีระบบที่เรียกว่าการล็อกข้อมูลของตัวแทนคนเดิมเอาไว้ค่ะ
การล็อกข้อมูล มันคืออะไรครับ
นี่เกียรติตัวแทนคนเดิมที่อาจจะกำลังดำเนินการเสนอราคากับเราอยู่ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาให้สิทธิ์คนเก่าก่อน
อ๋อครับ
แต่ในฐานะผู้บริโภค เราต้องรู้ทันแล้วใช้สิทธิ์ของเราก่อนที่ช่วงเวลานั้นจะเริ่มขึ้น หากเราไปทำเรื่องตอนที่เหลือเวลาอีกแค่ เจ็ด วัน หรือ สิบ วันก่อนประกันจะหมด ระบบอาจจะล็อก ไม่ยอมให้นายหน้าคนใหม่ดึงข้อมูลงานของเราออกมาได้ทันเวลาค่ะ
โอ้โห
ผลก็คือกระบวนการทั้งหมดจะติดขัด และสุดท้ายเราอาจจะต้องจำใจต่อกับคนเดิม หรือไม่ก็ต้องย้ายบริษัท ซึ่งจะทำให้เสียสิทธิประโยชน์ทั้งหมดไปอย่างที่เล่ามาตอนต้นเลย
นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ ใครที่กำลังวางแผนจะทำเรื่องนี้ ต้องจดตัวเลข สามสิบ วันนี้ไว้ในปฏิทินเลย การวางแผนล่วงหน้าคือหัวใจของเรื่องนี้จริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ การเตรียมตัวและเริ่มดำเนินการแต่เนิ่นๆ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้การใช้สิทธิ์ของเราเป็นไปอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จค่ะ
ๆ เอาละครับ ผมว่าวันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง การทำประกันรถยนต์มันไม่ใช่แค่การจ่ายเงินเพื่อซื้อกระดาษแผ่นเดียว แต่จริง ๆ แล้วเรากำลังซื้อความอุ่นใจ และถ้าวันนี้เรายัง happy กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทประกันเจ้าเดิม แต่ไม่ happy กับคนดูแล การโอนโค้ดก็คือคำตอบที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เรารักษาสิทธิประโยชน์ทั้งหมดไว้ได้ ทั้งเบี้ยต่ออายุที่ถูกลง ส่วนลดประวัติดีที่ต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุดคือการได้ที่ปรึกษามืออาชีพคนใหม่ มาคอยดูแลเราจริง ๆ
เป็นการใช้สิทธิ์ที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ และเป็นการส่งสัญญาณให้วงการนี้รู้ว่า คุณภาพของการบริการก็มีความสำคัญไม่แพ้คุณภาพของผลิตภัณฑ์เช่นกัน
ใช่เลยครับ และพอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันทำให้ผมฉุกคิดถึงประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมานะ
ประเด็นไหนคะ
ผมกำลังคิดว่า เรื่องนี้มันกระตุ้นให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเลยว่า ในชีวิตประจำวันของเรา มีบริการอื่น ๆ อีกไหมที่เรายอมทนอยู่กับบริการที่ไม่ดี เพียงเพราะเรายังพอใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่ อืม ไม่ว่าจะเป็นบริการด้านการเงิน การสื่อสาร หรืออะไรก็ตามที่เราใช้เป็นประจำ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ เพราะมันเปลี่ยนเรื่องประกันรถให้กลายเป็นบทเรียนเรื่องสิทธิผู้บริโภคที่เอาไปปรับใช้ได้กับทุกอย่างเลย มันคือการตั้งคำถามกับสภาวะจำยอมที่เราอาจจะคุ้นชินไปแล้ว
ใช่ครับ แนวคิดเรื่องการโอนโค้ดในวงการประกันภัยวันนี้ เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยว่า ในฐานะผู้บริโภค จริง ๆ แล้วเรามีอำนาจและมีทางเลือกในการจัดการความสัมพันธ์ด้านบริการมากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องทนเสมอไป
เป็นการสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันคือการเปลี่ยนมุมมองจากผู้รับบริการเฉยๆ มาเป็นผู้มีอำนาจในการเลือกอย่างแท้จริง
ครับ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าสถานการณ์ของตัวเอง เข้าข่ายที่ต้องพิจารณาเรื่องการโอนโค้ด หรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม แหล่งข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็แนะนำให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอย่างพี่เม่นนายหน้าประกันภัยได้เลยครับ
ซึ่งก็มีช่องทางการติดต่อที่สะดวกและหลากหลายมากค่ะ
ใช่ครับ สามารถเข้าไปติดตามและปรึกษาได้หลายช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ช่องพี่เม่น ยู อาร์ ที นายหน้าประกันภัย หรือทาง YouTube ช่อง SRIKRUNG หนึ่งหกแปด สอนสร้างรายได้จากประกันภัย หรือจะเข้าไปดูข้อมูลและบทความดีๆ เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท srikrung หนึ่งหกแปด ดอท คอม ก็ได้เช่นกันครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้หลายท่านรักษาขุมทรัพย์ของตัวเองไว้ได้นะครับ